สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับ ผมอีกแล้วนะครับ คนปลูกขิงนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการเกี่ยวคานะครับ ป่าคาหรือว่าการเกี่ยวคา เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผม นี่นะครับก็คือลักษณะของป่าคานะครับ ส่วนตรงนี้ คาจะไม่ค่อยสวยนะครับ มีถ้าคาสั้นและคายาวนะครับ เราก็ต้องเลือกคาที่ ยาวๆนะครับ เมื่อกองนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับเนี่ย ขึ้นเต็มนะครับ นี่ครับก็จะมีเป็นดอยเลยนะครับ ก็จะเป็นคา ที่เราต้องเกี่ยวนะครับ นี่นะครับนี่คือคาที่ใช้ได้นะครับก็คือต้นจะสูงๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือยังสูงไม่มากนะครับต้นที่สูงกว่านี้ก็ยังมีนะครับที่ดีกว่านี้ แต่ มันแล้วแต่เราจะเจอนะครับเพราะว่าคาก็จะขึ้นตามธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ให้ปุ๋ยให้ยาหรือว่าให้การดูแลอะไรเลยก็คือ เราหาจากธรรมชาติ นี่นะครับผม นี่นะครับที่ใช้ได้ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับนี่ ขึ้นที่ยิบแบบนี้นะครับก็คือ ต้องเกี่ยวเอานะครับ ก็จะเป็นดอยเลยนะครับผม อันนี้ก็โชคดีนะครับมาเจอคาเป็นป่าคา เป็นป่าดอยเลยนะครับ นะครับ ฝั่งโน้นก็ยังมีนะครับยังมี เพียบเลยนะครับ ฝั่งนี้ นะครับอันนี้ก็คือขาที่เกี่ยวแล้วนะครับเนี่ย ก็คือได้ทำการเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเกี่ยวไว้เป็นมัดๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเกี่ยวที่เราเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับนะครับ ที่เราจะเอาเศษไม้เศษอะไรออกแล้วเราก็จะเกี่ยว วางไว้ เพื่อที่เราจะไปตากแห้งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ที่เกี่ยว ขาไว้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเกี่ยวคากันนะครับ ส่วนนี่ก็ยังเป็นป่าคาเข้าไปอีกนะครับ ในเนื้อที่ เข้าไปก็เกือบสองไร่นะครับ เป็นป่าคาหมดเลย แต่มีทั้งต้นสวยและไม่สวยนะครับ ป่าเล็กกิ๊กก๊อก ต้นห่าง แบบนี้ก็มีนะครับ ก็คือว่าเราก็หาเอา กองที่ขึ้นเต็มนะครับ นี่นะครับ ก็คือเราก็จะเกี่ยวในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือการเกี่ยวคาครับ พอเกี่ยวเสร็จนะครับ ก็จะมีการ เขี่ย ส่วนที่ไม่ดีออกนะครับ พอเขี่ยเสร็จแล้วก็จะมีการมัดไว้นะครับ บางคนก็จะกองไว้เป็นกองใหญ่ๆเลยก็มีนะครับ บางทีเราก็จะ มัดไว้ มัดเล็กๆเพื่อสะดวกนะครับ มันไม่ง่ายเลยนะครับ การหาคา บางครั้งเราไปซื้อของเขาแล้วก็ว่าทำไมมันแพง ทำไมมัน ได้น้อย ได้มาก เพราะว่าบางทีการหาก็ไม่ใช่ว่าการหาง่ายๆนะครับ วิธี ก็คือเราก็ต้องผ่านหลายกระบวนการครับ แล้วก็คาก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกที่นะครับ มีแค่เฉพาะที่ที่เคยขึ้นนะครับ หลังจากเราไปเกี่ยวมาถึงนะครับ เราก็ต้องเอามาตากแห้งอีกนะครับ ก็จะเอามาลงมา แล้วก็เอา มาทำเป็นที่ผ้า แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตากแห้ง หรือว่าเราจะตากแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ เราจะตากให้แห้งก่อน ถ้าไม่แห้งเดี๋ยวมันจะเน่าทีหลังนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายเยอะ นะครับ เราก็จะ ตากไว้หลายที่นะครับ คือพยายามตากให้แห้ง แล้วก็ เราจะมัดลวดอีกทีหนึ่งทีหลังนะครับ ก็คือ แล้วก็ จะเก็บไว้ในที่ แห้งที่ไม่มีความชื้นหรือว่าที่ไม่มีน้ำนะครับ แล้วก็เราจะไว้ใช้ ตอน ปลูกขิงทีเดียวเลยนะครับ จะเก็บไว้
ข่าตะไคร้พริก